ไม่รู้จะ โฟกัสได้หรือเปล่า พายุฤดูร้อนนะครับเริ่มต้นขึ้นแล้วเส้นตอนนี้ผมขับอยู่เส้นทาง ศรีธาตุ ลมแรงมากนะครับสังเกตดูต้นไม้ตามข้างทาง โอ้เพิ่งเคยเห็น ขี้ฝุ่นมาจากข้างทางนี้ ทึบไปหมด ดูข้างหน้าเห็นไหมนะ โอ้โห เนี่ย มีหน้าหลังคาก็ถึงปลิวกันชาวบ้านดูขี้ฝุ่นเนี่ย โอ้เข้าดงขี้ฝุ่น <laughs> ลมแรงมากครับต้นไม้ ขับรถอยู่นี่รู้สึกเลยว่ารถเอียงวูบๆเลยตามแรงลมนะ ไอ้ที่กลัวต้นอันไหนกลัวต้นไม้อย่างเดียวกลัวต้นไม้มันหักปลิวลงมานะครับ เสาไฟนี่โยกไปหมดนะครับเนี่ยดู จะเห็นสายไฟเห็นไหม โยก สายไฟนี่เขย่าตลอดเส้นทางเลยนะครับถ้าดูถ้า ในกล้องอาจจะไม่เห็น มิน่าหลังคาชาวบ้านแถวนี้ก็ถึงชอบปลิวกันนัก มันแรงอย่างนี้นี่เองโอ้โหตายตายตายกลัวอย่างเดียวกลัวกิ่งไม้ บ้านกุดนาคอนะครับ ดู ต้นไม้ลู่นะครับลู่เลย สงสัยพรุ่งนี้ มีงานเข้าหรืออะไรเงี้ย ลมแรงมากนะครับตอนนี้ นะ กลัวแต่จะมีเศษไม้หัก ปลิวเข้ามาบนถนนนี่แหละ หรือไม่ก็รถโดนลมเป๋เข้ามาหาเรานะครับ ดีนะว่าเราวิ่งอยู่คนละทาง ก็ตามประกาศกรมอุตุนะครับที่เห็นเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะ11ใช่ไหม ถึง14แล้วไงนะพายุฤดูร้อน ก็น่าจะมีผลมาจากตรงพายุนั่นแหละ เดี๋ยวก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปหวังว่าคงไม่มีใคร ได้รับความเสียหายนะครับจากพายุ รถเอียงวาบวาบอยู่เลย ขี้ฝุ่นเต็มถนนที่เห็น ขุ่นๆนี้ไม่ใช่อะไรนะขี้ฝุ่นนะไม่ใช่ฝน ขี้ฝุ่นจาก สองข้างทางไร่นานะครับที่เขาทำไร่มันไร่อะไร จะมีฝุ่นเยอะนะ ก็ปลิวมา นี่ตรงนี้ดูตรงนี้ เสาไฟเห็นไหม ข้างทาง วิว ดูต้นไม้ต้นนั้น วิ่งอยู่นะอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างสั่นไหวรุนแรงพอสมควรทีเดียว โอเคแค่นี้ก่อนขับรถตั้งใจดีกว่า